สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มาเพิ่มเติมกับเสื้อลายหอมนวลนะคะ เป็น EP ที่ 12 เนาะ ต่อจาก EP ที่ 11 ที่ถักเชื่อมต่อใต้วงแขน แล้วก็ EP นี้ก็จะมาถักให้ถึง ได้ถักความยาวลงมาถึงเอวเนาะ ทีนี้ก็จะทำเป็นเอวจั๊ม ทำเป็นเอวจั๊ม แล้วก็อยู่ในแถวนี้เลยนะคะ แถวตรงที่ขยายหลักให้เป็น 2 4 5 หลัก จากแถวนี้เป็น 3 แถวนี้เป็น 5 แล้วก็มา X ลงตรงกลางโซ่ 5 จุดนี้ ก็อยู่ในแถวนี้ แล้วก็ไม่ได้ใส่โซ่นะคะ ถักธรรมดามาเลย ไม่ได้ เดิมมันจะเป็นโซ่ 3 โซ่ 4 ใช่ไหม อันนี้ไม่ได้ถัก ไม่ได้ใส่โซ่ ก็ถึงลายก็ถักลาย ถึงช่วงนี้ถึง 6 หลักก็ถัก 6 หลักเลย ไม่ได้ใส่โซ่เลย แล้วก็จบแถวนี้เนาะ จบแถวนี้ไม่ได้ใส่โซ่ แล้วก็มาขึ้นแถวต่อมาก็จะเป็น อันนี้ก็หลังจากที่ถักไม่ใส่โซ่ แล้วก็มาขึ้นแถวที่จะทำให้มันเป็นเอวจั๊มแบบนี้ ขึ้นมาเป็นแถวที่ 1 ถัก F ลงไปทุกช่อง ทุกช่อง แล้วระยะของลายเนาะ ระยะของลาย อันนี้ก็เป็นโซ่ 1 โซ่ 1 จุดนี้ก็จะเป็นไม่ได้ใส่ ก็ถักลงไปเลยนะคะ ถักทุกหลักลงทุกช่องแบบเนี้ย ลงทุกช่องแบบนี้เลยนะคะ แล้วมันก็จะเอวมันก็จะจำเข้า แต่ไม่ได้จำเยอะนะคะ นิดเดียวเนาะ อันนี้เป็นแถวที่ 1 ก็ค่ะ ถ้าใครจะไม่ได้ถัก ไม่ได้ถักเอวอะไรนะ เอวตรงลงไป เอวกระบอกลงไปก็ถักตามบัวได้นะคะ แถวก่อนที่จะถัก F F ทุกหลักทุกช่อง แล้วก็จุดนี้ก็จะลงทุกหลัก ส่วนจุดนี้ที่ระยะช่วงนี้ก็จะลงในช่องว่างตรงนี้ แต่ไม่ใช่โซ่นะเนี่ย มันเป็นช่องว่างเฉยๆ ก็จะลง 1 หลัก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 มา ส่วนในตรงลายนี่ก็จะลงทุกหลัก ตรงลาย ตรง 5 หลัก ตรงนี้ก็จะลงทุกหลัก ก็จะได้มาแบบนี้ 1 แถว แล้วก็จะถักเพิ่มอีก 1 แถวถึงจะใส่ลายนะคะ ก็จะถักแบบนี้ ถ้าถักเอวตรงก็ถักลงไปเลย จบลายก็ใส่อันนั้นไปเลย เก็บไปเลย แต่อันนี้บัวจะถักเป็นเอวจ้ำก็เลยมาแนะนำเผื่อมีใครอยากถักตาม อยากใส่เสื้อเอวจ้ำเหมือนกัน ก็จะลงทุกช่องแบบนี้ ส่วนในตรงหลัก 5 หลักหนูนี่ก็ลง 5 ครั้ง ลงทุกหลักเลย แล้วก็มาจบเชื่อมต่อจบแถวเลย ขึ้นโซ่3 ถักอีก1แถว F ลงทุกหลัก ส่วนชายเสื้อก็จะถักเป็น2ช่วงลายเหมือนแขนเนาะ ช่วงลายที่1ก็จะถักลงลายปกติ ส่วนช่องลายที่2ก็จะเพิ่มให้เป็น5ขาแบบนี้ เพิ่มดอก 1 2 3 4 5 เพิ่มแบบนี้ แต่จะเพิ่มทุกช่วงลาย ไม่ได้เพิ่มเฉพาะแบบนี้นะคะ เพราะว่าอยากให้มันบานออกเนาะ ถักไปค่ะ แล้วมาจบแถวแล้วก็มาคำนวณลายว่าจะถักเท่าไหร่ มาใส่ห่วงกัน สรุปก็คือได้3แถวนะคะ แถวถัก F มาเชื่อมต่อ ทีนี้ก็ต้องขึ้นโซ่สี่เพื่อจะไปทำห่วงนะคะ อันนี้กะเอาให้ได้ บัวจะขึ้นห่วงเท่ากัน ขึ้นลาย ไม่ใช่ขึ้นห่วง ขึ้นลายเท่ากันกับตัวเสื้อเลยนะคะ 10 ลาย 10 ลายก็ 70 ห่วง เพราะว่าหนึ่งลายเท่ากับ 7 ห่วง แล้วก็ขึ้นเหมือนตอนเริ่มต้นคอเลยค่ะ ลายซ้ำกัน แต่ว่าจะทำเป็นบานออกแบบนี้ ช่วงลายที่หนึ่ง ช่วงลายที่หนึ่งตรงนี้ก็จะถัก 10 ลายปกติ ช่วงลายที่สองก็จะเป็น จากลายปกติก็จะมาเพิ่มเป็นห้าขาเนาะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพื่อให้มันบานออกนะคะ ก็อันนี้ก็ถักไปเลยนะคะ ไม่ได้พาถักนะ พอมาแนะนำในการถักเอวจั้มแค่นี้เฉยๆ แล้วก็มาบอกว่าจุดนี้ไม่ต้องใส่โซ่ ก็ถักตามลายช่อง ทุกช่องของลายไปเลยค่ะ ตามนี้นะคะ